สวัสดีครับพบกับช่วงของหมอไว้ไวกว่าธง มาต่อเลยครับวันนี้มาดูดวงกันเลยกับหมอไว้นะฮะเริ่มที่ราศีแรกกันเลยราศีมังกรนะ กล้องจะไปไหนครับกล้องมาซูมที่หน้าผมสิเริ่มที่ราศีมังกรนะฮะเงินเนี่ย ถือว่าตอนนี้มีปัญหานะฮะการเงินนะฮะสะดุดเลยฮะถึงเหมือนเหมือนพื้นเนี่ยสะดุดเลยส่วนเรื่องความรักเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องงองแงงกับแฟนนะฮะให้ระวังไว้ด้วย วันที่ราศีสองฮะเหนื่อยมากเลยฮะวันนี้วิ่งขึ้นมาถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ แปลกใหม่แปลกหูแปลกตา ราศีกุมกันเลย ราศีกุมเนี่ยถือว่าเงินช่วงนี้ถือว่ายังมีเกณฑ์ติดขัดฮะฝืดเคืองฮะให้ระวังไว้ด้วยนะฮะเป็นผลมาจากดาวพฤหัสนะฮะที่ แผ่รังสีมาทำให้ดวงของคุณเนี่ยเกิดอาการร้อนนะฮะแล้วก็เคลื่อนที่ไม่สะดวกนะฮะทำให้การเงินของคุณเนี่ยฝืดเคืองนะฮะส่วนเรื่องความรักเนี่ย ก็อาจจะมีติดขัดบ้างเรื่องว่าจะไปเที่ยวกับใครหรือว่าจะทำอะไรกับคนรักเนี่ยยังมีติดขัดว่าจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ เรื่องของคุณเนี่ยสะดุดได้นะฮะก็ให้ระวังด้วยช่วงนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงเรื่องที่จะไปเดินทางคนรักหรือว่าจะ ขอแต่งงานหรือว่าจะขออะไรต่างเนี่ยที่จะทำเกี่ยวกับคนรักเนี่ยขอให้ เว้นเว้นไว้ก่อนนะรอให้ผ่านระยะนี้ไปก่อนครับผม อ่าต่อที่ราศีสามอ้าวกล้องหายไปไหนเนี่ยเรา
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับอยู่นี่ครับอ่ะต่อกันที่ราศีสามกันเลยนะฮะราศีมีนนะฮะราศีมีนเนี่ยถือว่ามี
ครับ
อิทธิพลเกื้อหนุนจากน้ำทะเลฮะดันดันสูงขึ้นมาทำให้เงินของคุณเนี่ย มีการปรับขึ้นมาไหลขึ้นพรั่งพรูออกมาฮะในในช่วงสัปดาห์นี้ฮะเงินคุณจะมีใช้ไม่ขาดกระเป๋าเลยฮะส่วนเรื่องความรักเนี่ยถือว่าจะมีคนมาเติมเต็มความรักให้กับคุณนะฮะให้รอไว้ดีๆนะมีคนมาเติมเต็มความรักให้กับคุณแน่นอนครับส่วนราศีสี่ครับราศีเมษนะฮะการเงินเนี่ยถือว่ายังพอขยับไปได้ขยับเลื่อนไปได้เพียงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการใช้หนี้ในสัปดาห์นี้นะถือว่าคุณยังสามารถที่จะ ผ่อนผันหรือว่าจ่ายให้มันผ่านพ้นไปได้นะในสัปดาห์นี้นะส่วนเรื่องความรักเนี่ย คุณจะทำอะไรเนี่ยขอบอกเลยว่าคุณห้ามรอนะคุณรอไม่ได้นะถ้าคุณรอเนี่ยเวลาช้าไปวันหนึ่งสองวันสามวันเนี่ยถือว่าคุณจะพลาดโอกาสที่คุณจะบอกรักกับคนรักหรือว่าเออจะไปขออะไรกับคนรักเนี่ยให้บอกภายในในวันนะอย่าให้มันช้าไปให้มันพ้นสัปดาห์นี้นะไม่งั้นว่า พ้นจากสัปดาห์นี้ไปแล้วเนี่ยคุณจะไม่มีดวงทางด้านเรื่องความรักนะครับ ก็จบแล้วครับกับสี่ราศีแรกนะก็ช่วงหน้าเนี่ยไปพบในช่วงของ Get Tower นะครับส่วนตอนนี้เนี่ยไปชมสิ่งน่าสนใจก่อนเลยนะครับ
Move, move, shake, shake, now drop. What your sister said. Move.